Good evening, everybody. My name is Kriangsak Saeng-in. I'm studying at, I'm studying class มัธยม two.
我叫จิรพรงามแสง
ตบมือตบมือตบมือ ล้างมือ
ครับการแสดงชุดแรกเป็นชุดอะไรครับ
และ
ครูดาว
เล่นที่ไหนให้เดินดู
เป็นการแสดงในชุดที่ชื่อว่า
ตบมือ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 เออตบมือตบมือ ตบมือตบมือ
สืบสานงานศิลป์ถิ่นไทย
นี่ดูดิดูเต้นแล้วเต้นแล้วมัน มีพี่ตูนมา
This performance to mention
พี่ตูนนั่นพี่ตูนพี่ตูน
the culture
พี่ตูนพี่ตูน
in four sectors in Thailand: North, South, East, and West.
ขอบคุณที่อ้วน
Thailand is popularly known as the land of smile. Thai people usually give smile to one another whenever they meet. Let's to join from kindergarten level one, two, and three.
แม่ลูกพี่แจ็คเมื่อกี้พี่แจ็คมาถ่ายรูป
By teachers Nathalong Bangpo, teachers Acha Putimani, and teachers Siri Bangpo.
第一个节目是泰国舞蹈《请欣赏》。
ครับชุดนี้สืบสานงานศิลป์ถิ่นไทยนะครับบ่งบอกถึงวิถีชีวิตของคนไทยในแต่ละภูมิภาค ซึ่งหล่อหลอมมาเป็นขนบธรรมเนียมประเพณี ของผู้คนในถิ่นนั้นๆขอเสียงปรบมือต้อนรับกับอนุบาลสืบสานถิ่นไทยครับ
มือติดตบมือติด คนใหญ่คนใหญ่ ดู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  พี่ปามดูหรือจะไปข้างหน้า
ท่านผู้ปกครองนะครับ ให้แสดงเสร็จก่อนนะครับก็ดีกว่านะนั่งดูให้สบายโอ้ถ่ายรูปถ่ายรูป
Ladies and gentlemen, welcome to Thailand!
ขอเสียงปรบมือต้อนรับสืบสานถิ่นไทย เรารู้สึกภูมิใจนะครับภูมิใจนะครับที่ลูกหลานเราทำได้ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับโอ้โหอยากจะเต้นมานานแล้วปีหนึ่งละหนึ่งครั้ง ก็น่าเห็นใจผู้ปกครองนะครับโอ้โหรักอยากจะเห็นลูกหลานนะมาเยอะมาอยู่กันใกล้ๆเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับโรงเรียนเราถ่ายวิดีโอไว้นะครับอยากจะมาดูขออ่าเดี๋ยวเราจะดับให้นะครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาแล้วมาแล้ว ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน นั่นน่ะลูกพี่แจ๊คอะ คนคนยืนข้างบนได้ไหมนะชุดแดงนะ หน้าอ่อน
จะเห็นว่าสืบสานงานศิลป์ไทยนะครับเรามีด้วยกันหลายภาคนะครับ ภาคละเล็กภาคละน้อยนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับภาคเหนือต่อไป มาแล้วปรบมือให้กับลูกหลานอีกสักครั้งนะครับนี่ครับต่อไป
ภาคใต้ภาคใต้
อันนี้เป็นท่ากวักมือเรียกผู้ปกครองหนูอยู่นี่หนูอยู่นี่ ให้มาลัยหนูหน่อยให้มาลัยหนูหน่อย <laughs> ครับพวงมาลัยไม่ต้องตุนนะครับชุดหนึ่งก็หนึ่งครั้งนะครับตอนนี้หมดราวไปหมดแล้ว หมดราวไปแล้วไม่พอ
ตามถ่ายรูปมาด้วยนะ เพิ่มไปถ่ายวิดีโอ
เอาละครับมาถิ่นอีสานบ้านเฮากันหน่อยแล้ว จะเห็นว่าผู้ปกครองนี่รักลูกจริงๆเลยนะครับโอ้โหพวงมาลัยซื้อกันหมดราวเลย
มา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  ติดเดี๋ยวเดี๋ยว
จำกันได้หรือเปล่าครับลูกใคร ภูมิใจสิท่า ข้าคือคนไทย โอ้โห